สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับกระเป๋าป้องกันเชื้อโรคจากแบบเดสโตนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเขาแจกเยอะมากๆนะคะน้องๆตั้ง สองแสนห้าหมื่น ชิ้นบอกเลยว่าของชิ้นนี้มันก็ต้องมีกันแล้วแหละ และเมื่อน้องๆใส่มานะคะ มันก็จะอยู่ด้านหลังของเราแบบนี้เพราะมันเป็นกระเป๋านั่นเอง ใครที่อยากได้ฟังทางนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นแนะนำว่าฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่ง map แบบนี้ต้องคนอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี หรือบัญชี Roblox ต่ำกว่า สิบสาม ปี ถึงจะเข้าไปเล่นได้นะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วก็ตอบคำถามของเขาโดยติ๊กแบบพี่แป้งชมก็ได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามาเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกน้องๆค่ะว่าต้องเล่นยังไงบ้าง ซึ่งเรานะคะจะต้องทำการฆ่าเชื้อโรคแล้วหมุน spin ไปค่ะจนกว่าจะได้ของฟรี อย่างแรกเลยน้องๆกด E ตรงที่ล้างมือก่อนนะคะ เราจะต้องล้างมือเพื่อให้ดาบด้านบนของเราเต็ม แล้วเราก็เอาดาบของเราเนี่ยไปฆ่าเชื้อโรคค่ะ ซึ่งมันจะมีหลอดบอกอยู่นะคะน้องๆว่าหลอดเนี่ยเราวิ่งไปถึงไหนแล้ว วิ่งไปให้ถึงสุดจนคำว่า ยู จี ซี ขึ้นแบบนี้เลยน้องกดเคมจากนั้นนะคะ วงล้อมันจะหมุน spin ให้เราแบบนี้นะคะหากน้องๆได้คำว่า ยู จี ซี น้องๆก็ได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ หากไม่ได้ก็ต้องเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งตอบคำถามแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนั่นเองซึ่งบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะน้องๆเพราะว่าบางทีมันก็ต้องหมุนหลายรอบหน่อยทั้งการฆ่าเชื้อโรคจนกว่าเราจะได้ spin เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสมมติว่าดาบของน้องเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะคะ ให้น้องกดด้านขวามือนะคะ เขาจะพาน้องๆนะคะ ไปเติมพลังดาบหรือการล้างมือนั่นเองทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ จนกว่าน้องๆเนี่ยจะหมุน spin ได้คำว่า ยู จี ซี แล้วน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะพี่แป้งชมก็แอบเสียดายนะคะ ของแจกทั้ง สองแสน กว่าชิ้น แต่ว่าต้องรับได้เฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีเท่านั้น หากเขาอัปเดตให้คนทุกคนนะคะสามารถรับได้พี่แป้งจะรีบมาบอกน้องๆเลยนะ